Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย พัฟเค้กสอดไส้ครีมนมฮอกไกโด ตรายูโร โซฟี Cooling Fresh Natural กาแฟอาราบัส เอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้
มาถึงโค้งสุดท้ายของ Hollywood Game Night Thailand กันแล้วนะครับ ใกล้จะทราบกันแล้วว่าหัวหน้าทีมคนไหน ที่จะมีสิทธิ์เข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัล 100,000 บาท เกมต่อจากนี้ไปพวกคุณจะต้องใช้ทั้งความคิดแล้วก็ใช้พลังสมองในการเล่นกันอย่างมาก เพราะฉะนั้นผมก็ต้องให้พวกคุณตื่นตัวกันนิดหนึ่งมีความกระปรี้กระเป๋ากันคึกคักกันสักหน่อย ช่วงนี้สนับสนุนโดยอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ในเกมใบ้หัวต่อท้าย เพราะฉะนั้นจัสตินเอาออกมาเสิร์ฟเลยครับ เชิญเชิญเชิญ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองกาแฟรสชาติใหม่ล่าสุดของอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับระหว่างความเข้มของเอสเปรสโซ่และความหอมสดชื่นของน้ำมะพร้าวแท้ได้รสชาติกลมกล่อมหอมเข้มดื่มแล้วสดชื่นแตกต่างไม่เหมือนใครเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็น Lotus Express Jiffy หรือสั่งได้2ช่องทางตามนี้ได้เลยนะครับส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำครับ คุณฟ้าคุณลองดื่มดูซิในฐานะของบาริสต้าซึ่ง อยากจะได้ 100,000 บาทนี้ไปเปิดร้านกาแฟของตัวเองเนี่ยรสชาติอันนี้ของอาราบัสนะครับมันเป็นอย่างไรบ้าง
อืม อร่อยอะค่ะ
รสชาติดีมากสดชื่นดื่มง่ายแล้วที่สำคัญนะคะไม่คิดว่ากาแฟผสมน้ำมะพร้าวเนี่ยจะลงตัวแล้วก็แบบเข้ากันได้ขนาดเนี้ยอร่อยมากเลยค่ะ
ถ้าคุณฟ้ายืนยันขนาดนี้แล้วนะครับรู้สึกสดชื่นตื่นตัวกันแบบนี้แล้วทำไมครับคุณผู้ชมทางบ้านจะไม่ไปลองกัน ตื่นตัวกันแล้วเราเริ่มการแข่งขันกันเลยดีกว่ามา เอาละเกมการแข่งขันของเราเนี่ยนะครับเราจะเริ่มจากทีมที่มีคะแนนสูงกว่าคุณเอกกี้คะแนนนำเพราะฉะนั้นคุณจะได้เล่นก่อนนะครับหมวดของคุณก็คือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากระ เข้าประจำที่ครับเชิญ ใครจะเป็นคนแรกคนสองคนสามคนสี่
ก้าวกับผมนี่คือได้เลยแค่แบบเมียพี่เคยทำงานเป็นเลย
โอ้โหใช่พี่กะ
การอะไร
กะปิกะปิ
พร้อมนะ เริ่มครับไป นี่อะไร
กระโดด
กระโดดไป นี่อะไร
นี่
พูดได้พูดไปเรื่อยๆ
ไถนาไถนา
กระบือ
กระบือ
หนอนมันทำยังไงหนอนอ่ะ
กระดึบกระดึบถูกต้อง
เอาไว้ส่อง
กระจก
กระจกครับถูกต้อง
ว้าววันนี้มันอะไรวะ
กระสู้ฮู้ว่ากระสู้ฮู้ว่า
ฟิวนั้น
โอ้โห
วันนี้มันช่าง
กระปี้กระเป๋า
กระทู้ฮะ
ลงนรกแล้วมันต้องลงไปอะไร
กระทะทองแดง
yes
ไข่มันต้องอะไร
กระเทาะ กระแทกกระทันอะไร
มันเป็นดอกไม้อ๋อ
เออใช่มันเถอะพอแล้ว
เจียวกระเจียวดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวกระเจียวได้กระเจียวได้ไป
กระโดดยางกระโดดขาเดียว
เป็นสัตว์นั่นแหละถูกแล้ว
กระต่ายตื่นตูมกระต่ายขาเดียว
กระต่ายตื่นตูมด้วย
โอ๊ตโอ๊ตเยาวราชเยาวราชของแดงอะไร
กระเจี๊ยบก๋วยจั๊บ
หูฉลามที่เหมือนหูฉลาม
หูฉลาม น้ำแดงน้ำแดง
เหมือนหูฉลามแต่ไม่ใช่หูฉลาม อันนี้อะไรอะไร
กระเพาะ
อะไร
ปลา โอ้โหพุงมันอะไรพี่ มันอย่างเงี้ย
กระเพื่อม
เนี่ย
คือพูดแล้วแบบ
กระพือกระพือ
คือพูดแล้วรู้สึกแบบว่าเอ้ย
กากระอ้วน
หมดเวลาทำได้ดีมากครับคือมันมีวิธีการคิดของแต่ละคนนะ ทีมของคุณได้ไป10คำ
โอ้โห
คูณ5เท่ากับ50บวกไก่19นะครับนำไปก่อนเลยครับ69คะแนน ทีมนี้ต้องทำให้ได้11ถ้าได้11คำชนะเลยถ้าได้10คำเหมือนเขาแพ้เลยเอาไงได้นะ
ได้
เข้าที่เลย ใครคนแรกใครเบิกเลิก
ผมอีกแล้ว
แบงค์นะโอเคพวกคุณจะได้คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสะ สอเสือสะ90วิเริ่มครับ นี่อะไร สะเอิก นี่อะไร
สะดุด
นี่อะไร
มันสติเรียกว่าอะไรศัพท์ทางการหน่อย
อะไร อะไรไม่รู้
โดนข้ามไปเลยเร็วเร็ว
ไถที่แบบที่ฮิตตอนเนี้ย
สเก็ตบอร์ด
สอเสือ
โรงหนัง
สะเดาสะเดา
ไม่โรงหนังที่สยาม
สกาล่า
มีสกาได้อยู่ได้อยู่
สะอะไรสะ สะเฮ สะ
สะดุ้ง
ไม่ใช่สะแบบ เล่นกับสมองเล่นกับสมอง
สะกดจิต
สะ
ดูหนังแบบน่ากลัวเขาเรียกว่าหนังอะไร
สยอง
สยองอะไร
สยองขวัญ
ไป อันนี้ครับ
โอ้ตายแล้วแก่แล้วอ่ะมันหมดอะไรอ่ะแบบ
ผู้ชายอ่ะผู้ชายมันไม่
กินโมก้าเพื่ออะไร
เพื่อให้แข็งเพื่อให้แข็ง
มันนึกไม่ออกข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ข้าม
ลอตเตอรี่ ตเตอรี่
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ชื่อเต็ม
โหด่าเลยไอ้นี่มันโอ้โหห่วยแตกข้ามข้ามข้าม
สถุน
ข้ามไปข้ามไป
อึ้ง กลัว
สะดุ้ง
สะดุ้งเก่งมาก ไม่ทันแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าคุณได้11หรือเปล่าแต่เราก็พยายามอย่างเต็มที่
ชอบคำอยู่คำเดียวที่คุณฟ้าเขาใบ้
ครับ
ผู้ชายที่เขาแบบ แล้วก็ไวอาก้ากินทำไมให้แข็งให้แข็ง ให้แข็ง
ชัดเจนมากคุณต้องได้11และทีมของคุณได้ไปทั้งหมด8คำ คูณ5ไปแล้วเป็น40บวกกับอีก17นะครับแพ้ไปด้วยคะแนน57ต่อ69วันนี้คุณไม่ได้ไปที่ช่องแจ็คพอตของเรา แต่เชิญที่ช่องเคาน์เตอร์บาร์ของเราได้เลยสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากวันหลังมาอีกนะ คุณเอกกี้ครับเชิญทางนี้ฮะ พิเศษสุดๆสำหรับทีมผู้ชนะในเกมนี้ผมบอกแล้วว่าจะมีรางวัลมอบให้กับหัวหน้าทีมเพราะฉะนั้นเอารางวัลออกมา วันนี้ขอมอบนี่นะครับอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้มอบให้คุณหมดนี่ไปเลย และไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้ คุณเอกกี้ใส่ชุดมาเหมือนกระป๋องอาราบัสซะด้วย ช่างเข้ากันเหลือเกินนะครับส่วนของคุณฟ้าครับผมก็มี gift set มาให้เหมือนกันนะครับเชิญคุณฟ้าทางนี้ครับ คุณฟ้าเชิญครับขอมอบ gift set นี้ให้กับคุณฟ้านะครับผมรับไปเลยนะครับ gift set อาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ขอมอบให้เหมือนกันครับ เอาละคราวนี้ไม่ต้องเสียใจนะเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณจะต้องเลือกแล้วครับ เอกกี้ครับเลือกจากทีมตัวเอง1คนและฝั่งนี้อีก1คนฝั่งตัวเองก่อนคุณจะเลือกใคร
ก้อยค่ะ
เลือกคุณก้อยครับเชิญคุณก้อยมาทางนี้ แล้วฝั่งนี้ล่ะครับเอกกี้ครับ
สกายค่ะ
คุณสกายครับเชิญ
สามก๊ก
สามก๊กยังไงก็ดีกว่า3ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าหัวหน้าทีมคนนี้จะสามารถคว้าเงิน 100,000 บาทไปได้หรือไม่สักครู่เดียว
สำหรับทีมเรานะครับเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆนะฮะช่วยกันทำให้ทีมเนี่ยเป็นทีมเวิร์กที่แข็งแรงหนักแน่นนะครับแล้วก็พาให้ตัวเอกกี้เนี่ยเข้าไปถึงนะครับรอบแจ็คพอตนะฮะตอนนี้อยากขอกำลังใจจากทุกๆคนนะครับเป็นกำลังใจให้เอกกี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไปคว้าเงินแสนกลับบ้านให้ได้นะครับ